วิธีห้ามเลือดพื้นฐานกรณีสัตว์เลี้ยงของเราเลือดออกนะครับ อยากให้ทุกคนตั้งสติให้ดีก่อนนะ แล้วค่อยๆช่วยน้องนะครับ ผมแบ่งไว้ ห้า กรณีนะครับ หนึ่ง เกิดจากการที่เราเนี่ยตัดเล็บให้เขา สอง การที่เราตัดขนให้เขา สาม หรือการที่เขาเล่นกัน สี่ อุบัติเหตุต่างๆที่อาจทำให้เลือดไหล ไม่ว่าจะเป็นการ อ่า โดนลวดหนามเกี่ยว หรือว่าโดนของมีคมบาด รวมถึงการกัดกัน การตัดเล็บนะครับ บางครั้งถ้าเราตัดลึกเกินไปอาจจะทำให้เลือดออกเลือดไหลซิบๆได้ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ว่าทั้งของน้องหมาหรือน้องแมว อันดับแรกเลยตั้งสติแล้วเราค่อยๆดูว่าบริเวณนั้นมีอะไรให้เราสามารถใช้ได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นสำลี ผ้าก๊อซ ผ้าสะอาด ทิชชู่นะครับ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ช่วยกดห้ามเลือดที่แผลน้อง อย่าทิ้งไว้นานเกินไป เพราะทุกเวลาที่ผ่านไปนั่นหมายถึงเลือดที่เขาสูญเสียนะครับ กดแน่นๆนะ สามถึงห้า นาที หาก สามถึงห้า นาทีเนี่ยเลือดยังไม่หยุดไหล แนะนำให้หาผ้านะครับ รีบพันบริเวณนั้น แล้วรีบนำน้องไปยังสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ เพราะหากน้องเสียเลือดมากเกินไป อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะ แผลตรงนั้นอาจจะทำให้มีการติดเชื้อได้ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับถ้าอย่างเช่นน้องกัดกันมาอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าได้ ติดเชื้อแทรกซ้อนได้นะครับ หวังว่าน้องๆที่ได้ฟังไปจะสามารถนำไปใช้ได้นะ ถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ถามกันเข้ามาและอย่าลืมกดติดตาม กดทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ